สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Youth Story นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาชมดอยกิ่วฝิ่นที่แม่กำปอง ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงามอีกที่หนึ่งเลยล่ะครับ การเดินทางก็เดินทางจากตัวเมืองด้วยรถโดยสารเข้ามาที่แม่กำปองนะครับ แล้วก็ต้องต่อรถขึ้นดอยอีกนะครับเพราะเป็นดอยสูงต้องใช้คนในพื้นที่ขึ้นมาอีกต่อหนึ่งแบบนี้นะครับ สำหรับดอยกิ่วฝิ่น ก็เป็นเขตของลำปางกับเชียงใหม่ที่ติดกันนะครับ ก็นั่งรถขึ้นดอยไปอีกหลายกิโลเหมือนกันนะครับนี่นะครับ แต่ที่นี่รับรองนะครับว่า วิวสวยงามมากๆเลยนะครับ กิ่วฝิ่นก็จะเป็นเขตแดน ของเชียงใหม่กับลำปางนะครับ เหมาะกันเนาะเป็นทะเลหมอก
นี่เชียงใหม่อ่ะ ขวามือเชียงใหม่ซ้ายมือลำปางเชียงใหม่
อ๋อ อันนี้เชียงใหม่ ตั้งเพลำปางเนาะ อืม
หลงคุณเนี่ย
อืม งามแตะงามแตะอะ ถึงแล้วกิ่วฝิ่นอชแจ้ซ้อน นี่นะครับโอ้โหทางนี้เป็น จังหวัดลำปาง นี่โอ้สวยจริง สวยมากเลยนี่ งามแตะแตะ อืมถ้าเป็นหน้าหนาวในซัมเมอร์เนาะมีทะเลทะเลหมอกเนาะ อืม
เย็นมาก เออ
โอ้ลมตีหน้าเลยนะ หน้าหนาวเนี่ยต้องใส่เสื้อกันหนาวนะนะ อ๋อนี่ครับทีมงานชื่นฤทัยคาเฟ่
อย่างข้างหลังมันงามนะ
ทริปแม่กำปอง นี่นะครับเพื่อนๆกิ่วฝิ่นที่แม่กำปอง ตอนนี้มาหน้าฝนนะครับหมอกยังไม่มีไม่เยอะ ถ้าหน้าหนาวเนี่ยนะคงจะสวยงามมาก ก็จะแยกกันสองฝั่งเนาะฝั่งนี้ เป็นฝั่งลำปาง ทางฝั่งนี้เป็นเขตเจียงใหม่นี่ทางฝั่งนี้เดี๋ยวมาพอกันเนาะ เอ้ครับโอ้โหตรงนี้เป็นเจียงใหม่ก็งามหมดแพ้กันเนอะ อืม
สูงขนาดไหนว่าเอาขึ้นมาสูงขนาดนั้น
นี่โอ้โห ตรงนี้เป็นเจียงใหม่ นี่ สวยงามครับสวยงามตรงนี้ แต่วันนี้ช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะวิวอาจจะ ฟ้าอาจจะบ่เปิดแต่ใด นี่ แต่ก็งามอยู่ครับ ครับที่กิ่วฝิ่นที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่สวยงามจริงๆครับวิวสวยจริงๆครับที่นี่เป็นสถานที่ที่ถ้ามาแม่กำปองแล้วก็ไม่ควรพลาดที่จะขึ้นมาชมด้วยนะครับ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะครับวิวก็สวยมากๆเลยนะครับที่นี่ ครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากมาเที่ยวชมความสวยงามของดอยกิ่วฝิ่นก็สามารถมาที่แม่กำปองอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ